ครูสอนร้องเพลงหนูสอนอยู่แต่ว่า
ก็เอ็น
หนูไม่รู้ว่าหนูจะต้องสอนยังไง
อืมไม่ชอบ คน
วันนี้ตกใจมาก
เมื่อสอนร้องเพลงร้องคงจะพอเนาะ
มากคือแบบว่าเราถามหนูว่า ตัวเองคีย์คืออะไรอะไรคือคีย์คีย์ผู้หญิงคีย์ผู้ชายนี่มันต่างกันยังไง แล้วแบบ หนูก็ตอบไม่ได้ทุกคน คือเราไม่ใช่ครูร้องเพลงแล้วเรามีแต่บอกว่า
อ่า
ผิดผิดคีย์ผิดคีย์ตัวเองผิดคีย์เขาก็ถามว่า
นี่คืออะไร
คีย์คืออะไรแล้วแบบเฮียกูจะตอบไงวะเนี่ย
คีย์คืออะไร
โอ้คนที่เข้าวงการมาพร้อมๆกับลำไยคือจะยอมรับยอมรับตรงๆว่าลำไยคือเก่งมากทุกคน เพราะฉะนั้นจะเอาคนอื่นมาเปรียบเทียบกันอย่างเงี้ยมันมันเปรียบกันไม่ได้หรอกต่างคนต่างมีสไตล์แล้วก็ความเป็นอยู่ที่แตกต่างกันนะคะ ถ้าจะบอกว่าเข้าวงการมาพร้อมๆกันทุกคนก็เข้าวงการมาแทบจะพร้อมๆกันหมด แต่ทุกคนแค่แบบไม่ได้แบบอาจจะไม่ได้ดังแบบผู้ผู้แตกขนาดนั้นไม่งั้นใครเข้ามาพร้อมเมียก็ต้องดังทุกคนหรือว่าผู้แตกกันทุกคนที่ถูกปะมันก็เกลื่อนกาดกันหมดมันอยู่ที่
อืม
มันอยู่ที่เอ่อจังหวะชีวิตความสามารถแล้วก็หลายๆสิ่งทางเดินที่จะเลือกใช
มันก็แบบ เข้าวงการมาเข้าวงการมาได้ยังไง
่ หืม
มันตัวเองเนี่ยเข้าวงการมาได้ยังไง ไปประกวดร้องเพลง
ใช่ใช่ก็แบบ มันก็แล้วแต่เนาะลำไยก็จะแบบ feel entertain feel แบบว่าเต้นร้องอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมาแบบเราก็มาแบบเพลงช้าถามว่าเราร้องเพลงเร็วได้เราก็ร้องได้ทุกแนวนั่นแหละเราก็ร้องได้ทุกแนวแต่ว่า นานๆทีนานๆทีได้แบบขึ้นเวทีหรือมีงานอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ขึ้นแล้วก็ทำในตรงจุดนั้นให้มันแบบดีที่สุด คือมันก็ไม่ได้ถ้าจะไปพูดอย่างนี้นะไปโพสต์ปุ๊บนี่คนด่าตายเลยนะบอกเลยโพสต์โง่ๆอย่างเงี้ย พิมพ์โง่ๆสมองแบบอย่างเงี้ย <laughs> เอาคนนู้นไปเปรียบเทียบกับคนนี้อย่างเงี้ยคนด่าตายเลยนะ จะพิมพ์อะไรก็ฉลาดนิดนึง
เข้าวงการมาได้ก็จะมีที่มาที่ไป
หืม
เนาะ
โอ๊ย
มันตัวเอง
ถูกแต่ละคนมันก็สู่มาบ่คือกันอีหลีแต่ละคนมันสู่มาบ่คือกันมันบ่แม่นว่า
ไปประกวด
มันบ่แม่นว่าอันผู้ใดอันขึ้นมาพร้อมกันก็ต้องดังคือกันเบิดแต่คนก็ดังทั่วโลกตัว มินตาอย่างเงี้ยมินตราทุกคนมินตาอินทิราก็คือแบบ เชื่อไหมเข้าวงการมาแบบนานมากเขาก็ต่อสู้ฝ่าฟันมานี่ยกตัวอย่างเนาะก็คือแบบต่อสู้ฝ่าฟันทุกอย่างมาอยู่แกรมมี่มากี่ปีแบบร้องยังไงก็เพลงก็ไม่มาแต่สุดท้ายพอจะมาเขาก็มาแบบมาแบบตุ้มเลยนึกออกปะจังหวะชีวิตของคนสำคัญมากเพลงห้ามตั๋วหนูก็ไปฟังประวัติชีวิตแบบของมินตาเนาะก็คือแบบเหมือนเพลงเขามาแล้วอยู่ๆเขามาติดช่วงโควิดอะมาติดช่วงโควิดแล้วก็แบบสตันไปเลยอะไรเงี้ยนี่ก็เพิ่งมาใหม่ก็คือแบบโอ้โหแบบ คือจึ้งมาก เขาก็พัฒนาตัวเองตลอดไม่เคยร้อง เออ เพลงไม่เคยร้อง เขาก็ร้องนี่อะไรไม่เคยร้องก็บอกร้องไม่เป็น จะเป็นมักแต่งเนาะ มาแต่งนั่นแต่งนี่ชีวิตเจ้าของดีซ้ำเขาก่อนบ่ฮะชีวิตเจ้าของดีซ้ำเขาก่อนบ่ค่อยมาว่าค่อยมาว่าคนอื่นอะ
ฉัน บอกชีวิต
ชีวิตตัวเองยังไม่ได้ดีเท่าเลยวันๆมาหานั่งเม้นด่าคนเนี่ย คนเรามันคนเรามันพัฒนาต่างกันบอกเลยนะว่าคนเราพัฒนาต่างกันนี่ถ้าเกิดว่าไม่พัฒนาตัวเองหรืออยู่กับที่ก็ลองย้อนไปในวันที่เล่น
เชิญนั่งครับเชิญนั่งครับ
เอ็ม วี ไอ มีเหตุผลน่ะก็ต้องอยู่แบบนั้นไม่มีการพัฒนาไม่มีบ้านไม่มีรถไม่มีอะไรทั้งนั้นก็จะอยู่ที่เดิมแต่เนี่ยคือวันนี้ก็มีการพัฒนามีนู่นมีนี่มีทุกอย่างแต่พัฒนาในเวของตัวเองนะคะพัฒนาในในเวเวอร์ชั่นของตัวเองไม่ได้พัฒนาแบบต้องเหมือนใครหรือต้องอะไรเหมือนใคร
นี่ไง เพลงเพลงเนี่ยเพลงมินตา
อืม TikTok จากคนตามแค่แบบหลักแบบสองสองล้านกว่าสามล้านต้นตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นสี่ล้านนี่ไม่เรียกการพัฒนาหรออย่างโง่คนเราก็พัฒนาต่างกันนะเนาะชีวิตจะให้แบบทุกคนดวงพุ่งดวงปังเหมือนแบบเหมือน
ในเบอร์หนึ่ง
เหมือนกันหมดมันก็จะแบบโอ้โหเกลื่อนกลาดค่ะบางคนพัฒนาแทบตายพัฒนาแทบตายไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็มีมันอยู่ที่จังหวะชีวิตดวงใครดวงมัน
ไปลอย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 
แค่พูดให้ฟังไม่ได้เปรียบเทียบนะแค่ให้คิดเพื่อจะเผื่อจะได้คิดได้พัฒนาตัวเองพัฒนาทุกวันค่ะไม่ต้องมาแต่งนะคะคนเราใครไม่อยากก้าวหน้าบ้างใครไม่อยากแบบมีชีวิตที่ดีขึ้นบ้าง
ต้องก้าวข้ามเรียกว่าก้าวไปทุกวันนะครับ
อืม
ยึดติดกับอดีตมาก
แต่ถ้าไปเปรียบเทียบกับตัวเองไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นหรือว่าไปแบบคือเอาเขามาเป็นไอดอลได้เนี่ยถามว่าโรสีนั่งชมคนนู้นคนนี้ทุกวันนั่งชมว่าแบบเออคนนี้เก่งคนนี้เก่งแบบลำไยนี่ดูทุกวันแล้วก็แบบอย่างมินตาอย่างเงี้ยก็ชอบมากคือแบบเราจะเป็นคนที่แบบดูดูคนอื่นแล้วก็เก็บมามองตัวเองนะแต่ตอนเนี้ยกูทำอะไรได้บ้างวะอะไรเงี้ยก็คือท้องอยู่แล้วก็คิดตลอดว่าถ้าคลอดมาจะทำอะไรแล้วก็คลอดมาจะแบบจะแบบทำอะไรได้บ้างหรือจะแบบพัฒนาตัวเองไปในทางไหนหรือจะไปในเวไหนอาจจะแบบไม่ได้ร้องเพลงหรือว่าอาจจะไปในเวอะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยคือคนเรามันมีชีวิตที่แตกต่างกันแล้วก็มีมีแบบมีความคิดที่แบบแตกต่างกันเราไม่จำเป็นต้องไปเหมือนใครเราเป็นนักร้องก็จริงแต่เราเติบโตในด้านอื่นได้เหมือนกันนึกออกปะเออถ้าเราคิดว่าการแบบการเป็นศิลปินของเรามันมันณตรงเนี้ยณเวลาเนี้ยมันอาจจะแบบมันอาจจะไม่ใช่ที่ของเราแล้วหรืออาจจะไม่ใช่เวของเราแล้วแล้วก็แค่หาอย่างอื่นทำในสิ่งที่มันพัฒนาตัวเองและทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นอืม
เอ้า อ๋อ ถือว่า อืมอืมอืม ก็เหมือนที่คุณติดตามชีวิตแฟนผมนั่นแหละ ก็คือว่ามันดีขึ้นเห็นไหม ก็เป็น เอฟ ซี ระดับหนึ่งนั่นแหละ ที่ที่ว่าติดตามมานานพอสมควรนะครับ
อืม
ถึงรู้ตั้งนานมาถึงปัจจุบันนะครับ
อืม
ถือว่าแฟนผมก็พัฒนาดีขึ้นในระดับหนึ่งครับผม ก็ไม่น้อยกว่าคนอื่นมากครับ
คือหนูอะพี่ๆสังเกตหลายๆคนนะ ก็คือแบบบางคนอะมาแบบพุ่งเดียวแล้วก็หายไปเลยก็มีนะคะ แต่คือหนูอะชมตัวเองตลอดเป็นพลังบวกให้กับตัวเองตลอดเลยว่า เนี่ยเราเก่งนะ เรายังแบบอยู่มาได้ เจ็ดแปดปีแล้วยังมีงาน
เนี่ย
แล้วก็ยังแบบยังยังหาเงินได้ยัง support ตัวเองได้ยังแบบ support ครอบครัวเลี้ยงดูครอบครัวได้ตลอด คือหนูสร้างพลังบวกให้กับตัวเองตลอด ถึงแม้ว่าการทำเพลงของหนูอะทำมาหลากหลายสไตล์มากเพลงเร็วอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ทำเปลี่ยนการแต่งตัวอะไรก็ทำแต่สุดท้ายแล้วอะถ้าเกิดมันไม่มาหนูก็เคยอกหักกับกับเพลงที่หนูทำนะ หลายๆครั้งที่เราทุ่มเทไป จนหนูกลับเปลี่ยนความคิดตัวเองว่าโอเค ถ้าทำเพลงแล้ว ต้องมาเสียใจต้องมาไม่มีความสุขกับการที่ยอดวิวมันไม่ไปอย่างเงี้ย เราก็แค่เปลี่ยนจากการทำเพลงให้ไปคาดหวังยอดอ่ะ เออ ก็คือเปลี่ยนจากการทำแบบคาดหวัง เป็นการทำให้มีความสุขและทำให้เต็มที่ผลสุดท้ายแล้ว ถ้าเกิดว่ามันจะออกมายังไงอ่ะ ก็คือปล่อยมันปล่อยมันไปอ่ะ ปล่อยให้ได้วางให้เป็น
เขาบอกว่าตัวเองลืมแพ้ท้องเลย
เออ ปล่อยให้ได้วางให้เป็นแล้วพอ แล้วพอเราปล่อยได้วางเป็น เราจะทำทุกอย่างด้วยความสุข ไม่ทำทุกอย่างด้วยความกดดัน แล้วทุกวันนี้การทำเพลงหนูแต่ละครั้งนะ ก็คือแบบหนูจะแบบทำให้เต็มที่ชอบอันนี้ทำอันนี้ชอบอันนี้ทำอันนี้ และสุดท้ายผลจะออกมายังไงก็คือไม่เป็นไร
เอย่านะครับเนี่ย เอย่าครับ อันนี้ก็เอย่า อันนี้ก็เอย่า
เห็นพัฒนาแต่การแต่งตัวจะโป๊จะโชว์แต่ความสามารถไม่พัฒนาเห็นบอกว่าออกลูกจะแซบคิดแต่อะไร
คนเมนต์ก็คือเอย่า โอ้โห การร้องเพลงพัฒนา คนดูเยอะมีแต่คนชมเลยว่ะ ไปดูคลิปเยอะๆนะของเขาคน
ความสามารถไม่พัฒนาคืออะไร ความสามารถไม่พัฒนา ความสามารถของคุณคือมีอะไรบ้างอะในในเรื่องของความสามารถที่ในทัศนค
คนแบบ